สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่อาร์ตฮะและวันนี้เราส่งการบ้านงานปั้นฮะ Mercedes-Benz E-Class E200 ไฟรวม W212 มาดูกันว่าณวันนี้ปี 2025 เพื่อนๆหาเจ้า E-Class ไฟรวมเครื่อง M274 นั้นเพื่อนๆจะต้องเตรียมงบประมาณซ่อมเท่าไหร่แล้วคันนี้สภาพเป็นอย่างไรแล้วเราซ่อมอะไรบ้างนะไปลุยกันที่สถานีแรก TMS Benz Service ไปตรวจสอบตรวจเช็คความสมบูรณ์ของตัวเครื่องเกียร์ช่วงล่างกันก่อนให้ช่างตรวจสอบดูทั้งหมด ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าตัวเครื่องเนี่ย E200 นั้นเป็นเครื่อง M274 ที่พัฒนามาจากตัว M271 Evo ซึ่งวางอยู่ในเจ้า E200 ก่อน facelift พอเป็น facelift หรือว่าเป็นไฟหน้ารวมแบบนี้แล้วนั้นจะเป็น M274 ซึ่งจะแก้ไขปัญหาตัวเฟือง cam หรือว่าเฟือง Advance มาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยหายห่วงไป1เปลาะตัวสกรูแป๊บเทอร์โบที่เราชอบทำกันใน E-Class ตัวไฟแยกก็ไม่ต้องทำแม้จะไม่ต้องทำแต่ควรจะตรวจสอบตัวแป๊บเทอร์โบตัวท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบไปด้วยซึ่งอันนี้ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นปกติดีรั่วซึมนั้นยังไม่เจอทุกอย่างทำงานค่อนข้างดีนะฮะที่เราไล่เปลี่ยนไปก็จะเป็นตัววาล์วน้ำเทอร์โมสตัทแท้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิท่อเบนซินและท่อไอดีซึ่งตัวนี้เนี่ย M271 Evo กับ M274 ต้องเปลี่ยนทั้งคู่เพราะว่าเขาเปื่อยตามอายุการใช้งานฮะจากนั้นก็มาเปลี่ยนปั๊มน้ำแท้ไล่เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ทั้งหมดส่วนชุดหน้าเครื่องเนี่ยก็จัดการเปลี่ยนชุดตั้งสายพานลูกรอกตัวตามมูเล่ไดชาร์จแล้วก็เปลี่ยนสายพาน Mercedes-Benz แท้ไปด้วยที่เหลือก็เป็นจุกๆจิกๆแล้วครับเป็นพวกไส้กรองต่างๆยางรองหม้อกรองตัวปลั๊กไฟที่กรอบแตกโอริงอื่นๆในตัวเครื่องยนต์แล้วก็มาไล่เปลี่ยนยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ซึ่งเพื่อนๆสามารถตรวจสอบเองได้ไม่ยากด้วยการจอดเหยียบเบรกเข้าเกียร์ D หรือเข้าเกียร์ R เกียร์ถอยนะฮะถ้าเกิดเข้าแล้วเนี่ยเครื่องหรือพวงมาลัยมีอาการสั่นอันนี้แหละครับยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์เริ่มไม่ดีแล้วซึ่งเวลาเปลี่ยนจะแนะนำให้เปลี่ยนไปทั้งชุดทั้งแท่นเครื่องและแท่นเกียร์ไปพร้อมๆกันเสร็จแล้วก็รีเซ็ตของเหลวใหม่ทั้งระบบไล่ระบบน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำใหม่รวมค่าแรงแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จในหมวดของเครื่องยนต์นะครับ 78,380 บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็มาต่อกันที่ช่วงล่างคันนี้เนี่ยตอนขับทดสอบครับเหมือนไม่มีอะไรมากมีเสียงกุ๊กกักบ้างบางจังหวะแต่พอยกขึ้นดูแล้วนั้นโอ้โหเรียกว่ายกแพครับตั้งแต่ปีกนกล่างอลูมิเนียมข้างซ้ายข้างขวาปีกนกล่างแขนเหล็กทั้งซ้ายทั้งขวาลูกหมากปีกนกล่างแขนกันโคลงซ้ายขวาเหล็กกันโคลงหน้าเปลี่ยนใหม่โช้คอัพหน้าโดนโช้คอัพหลังโดนพอโช้คอัพโดนปุ๊บเนี่ยยางเบ้าโช้คอัพยางกันฝุ่นยางกระแทกโดนหมดนะฮะและคันนี้เนี่ยตัวหัวโช้คมีปัญหาเล็กน้อยต้องเอาไปส่งโรงกลึงครับกลึงตัวเกลียวหัวโช้คอัพด้านหน้าไป2อันซ้ายขวาจากนั้นก็เปลี่ยนผ้าเบรกคู่หน้าใช้ของแท้พร้อมสายไฟเตือนเบรกงานเทียบ ด้านหลังนั้นยังดีอยู่ส่วนจานเบรกยังเต็มทั้ง4ล้อไปเจียจานไล่หน้าเฉยๆเสร็จแล้วก็ตั้งศูนย์ล้อรวมกับขายึดกันชนหลังซ้ายขวาที่หักนะฮะก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่เบ็ดเสร็จเนี่ยหมวดนี้รวมค่าแรงนั้น 1,550 บาท คันนี้นั้นซ่อมบำรุงออกมาทั้งหมดแล้วจบไปที่ 153,000 กับ 30 บาท และก่อนที่เราจะเอาไปเก็บภายในนั้น ถ้าเกิดผมจัดตารางได้เนี่ย ผมมักจะอัปเกรด Entertainment แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มกรองแสงก่อน เพราะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยข้างในมันจะเลอะ หรือว่ามันอาจจะเกิดความผิดพลาดใดๆก็ตามไม่รู้แหละ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาเก็บภายในเนี่ยช่างภายในยังสามารถเก็บภายในให้เราได้ออกมาใหม่ๆ ในรอบเดียวไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา คันนี้ก็ท่านเจ้าของสั่งเปลี่ยนฟิล์มเลยครับ เพราะว่าฟิล์มเก่านั้นหมดอายุแล้ว ก็จัดการลอกของเก่า เปลี่ยนของใหม่ยังคงเลือกใช้เป็น 3M Ceramic Ultra Clear เลือกใช้ความเข้ม 80 รอบคันบานหน้า 60 step ต่อไปก็เช็คลำโพงฮะ จริงๆเนี่ยลำโพงเนี่ยไม่ต้องสืบ เบนซ์ส่วนมากนะฮะอายุเยอะๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เปิดแผงมาดูปั๊บขอบลำโพงไม่เหลือฮะกร่อนแบบไม่มีชิ้นดี ซึ่งอาการเนี่ยตอนฟังเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ บางคันอาการหนักหน่อยมันจะมีเสียงบุกบุกบุก หรือว่าลำโพงไม่มีเสียง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแก้ไขไม่ยากครับ หลายๆคนถ้าเป็นสาย DIY ก็จะถอดไปบั้นหม้อให้เขาใส่พวกขอบยางเอา แต่สไตล์ผมนั้นอัปเกรดไปเลยครับ basic ก็คือเป็น Hertz เสียงดีกว่าเดิมนิดนึง แต่คันนี้ท่านเจ้าของอยากจะได้ความพริ้วที่มากขึ้น เลือกใช้เป็นลำโพง Orison ตรงรุ่นตรงเบ้าเดิม ติดตั้งลงในประตูทั้ง 4 บาน ไม่ต้องดัดแปลงใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วน Head Unit แน่นอนฮะ เปลี่ยนจอ Android เพราะว่าเราต้องการเพิ่มกล้องถอยเข้าไปด้วย และคันนี้นั้นโชคดีที่ AUX นั้นเป็นปลั๊กธรรมดา อย่างไม่ใช่เป็นตัว USB ซึ่งรถเก่าของผมที่เป็น USB นั้นเสียงมันจะ delay ฮะ อันนั้นจะต้องเพิ่มแอมป์อีกตัวหนึ่ง คันนี้เป็น AUX ธรรมดาก็รอดไปนะฮะ เปลี่ยนจอ Android เนี่ย 10.25 นิ้ว ราคายังคงเป็นราคาเดิมครับที่ 18,900 บาท พร้อมกล้องถอยที่ 3,500 บาท ซึ่งกล้องถอยราคานี้นั้นเป็นราคาที่ติดตั้งพร้อมกับตัวจอนะฮะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดตามไปใช้บริการกับคุณนก Sound Station ถ้าเกิดติดเฉพาะกล้องถอยอย่างเดียวนั้น จะไม่ใช่ราคานี้ฮะ มันจะมีค่าแรงเพิ่มเติมเข้ามา ตัวจอ Android นี้ไม่ต้องอธิบายเยอะติดกับรถทุกๆ คันนะฮะ แล้วก็ทำคลิปสอนวิธีการใช้งาน และณตัวเลือกที่เรามีในตลาดณวันนี้นั้น จอ Android เป็น solution ที่ผมชอบที่สุดแล้วก็จบที่สุด ในการที่จะเพิ่ม Entertainment พร้อมหน้าจอทัชสกรีน สามารถเสพคอนเทนต์เปิด Google Map แยกจากมือถือของเรา ไม่ต้องไปพึ่งพามือถือไปเกิดเปิด map ไปปุ๊บเนี่ยโทรศัพท์เข้าปุ๊บเรียบร้อยฮะ มันเกิดความไม่สะดวกหลาย ๆ อย่างดังนั้นสำหรับผมจอ Android ณวันนี้จบที่สุด แล้วก็ชุดนี้นั้นเราอัปเกรดไปทั้งสิ้น 17,700 บาท รู้ว่าเราไม่ได้อวยแบรนด์ขนาดนั้น ดังนั้นเราจะไม่ได้เครื่องก่อนงานเปิดตัวมารีวิว ผมก็ไปจอ แอปขายของนะครับ มีของปลอมขายมากมายนะฮะ ผมเนี่ยไปลองซื้อมาแล้วสำหรับ iPhone 16 ของผมนะฮะ บอกเลยครับว่างานไม่เหมือนนะ ในส่วนของภายในคันนี้นะฮะ สภาพเนี่ยค่อนข้างดี เพราะต้องบอกว่าเจ้า e200 Body เนี่ยเบาะเบิร์เนี่ยค่อนข้างทนโอกาสขาดเนี่ยน้อยมากๆ ที่จะเจอเนี่ยจะเป็นเบาะ fade หรือว่าสีมัน ถลอกจากการขึ้นขึ้นลงลงมากกว่า แล้วก็ประเด็นหนึ่งเนี่ยของเจ้าตรงนี้ที่เป็นเบาะดำก็คือว่า ตัวเบาะเนี่ยนะครับเขาจะเป็นสีดำแล้วเดินด้ายเนี่ยไม่ใช่ด้ายดำ แล้วก็ไม่ใช่ด้ายขาวนะครับ เป็นด้ายสีเทา ดังนั้นเนี่ย แม้ว่าเบาะจะไม่ได้ขาด แต่พอมันเบาะ fade เนี่ยการทำสีชิ้นที่เป็นปีกเบาะนั้นเนี่ยมันจะทำค่อนข้างยากเพราะทำปุ๊บเนี่ยโรยสีแล้วสีมันจะไปทับตรงตัวด้ายด้วยทำให้จุดที่เป็นจุดปีกเบาะที่มีตะเข็บด้ายแบบนี้นะฮะมันจะต้องหุ้มใหม่ ส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยสามารถพ่นได้ มีสีปุ่มลอกบ้างอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวก็เก็บงานกันไปตามระเบียบ ในส่วนของเบาะหลังนั้นสวยงามครับ ก็พยายามไล่เก็บไล่พ่นนะฮะในจุดที่เห็นว่าสมควร แต่ใกล้ๆตรงตะเข็บเนี่ยเราจะเก็บเดิมไว้เราจะไม่ยุ่งกับมันเลยฮะเบ็ดเสร็จคู่หน้านั้นเย็บใหม่ทั้งหมด ซ่อมปุ่มลอก 15 จุด พ่นกรอบสีช่องแอร์ด้านหลังหุ้มพวงมาลัยใหม่ พวงมาลัยนั้นเราซื้อมือสองมาแล้วก็หุ้มเป็นนัปป้าใหม่พ่นสีประเทศชิปเก็บลายปุ่มใหม่ทั้งหมด เก็บภายในจากช่างก๊อตเสร็จแล้วผมก็สั่งพรมกระดุมเอามาเปลี่ยนให้ท่านเจ้าของรถใหม่ รวมไปถึงสั่งถาดท้ายรถมาไว้ข้างหลังด้วยนะครับ เวลาวางของน้ำหกจะได้ไม่ไหลลงพรมฝาท้าย เบ็ดเสร็จนะหมวดภายในนะจบไปทั้งสิ้น 41,100 บาท ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าเฉพาะที่พวงมาลัย AMG แท้มือ 2 ก็ 17,000 เข้าไปแล้ว ในส่วนของระบบแอร์นะฮะก็ต้องบอกว่าทำงานเป็นปกติดีทุกอย่างฮะแต่ว่าเพื่อความสบายใจก็นำไปให้พี่เบนซ์ครับ Cooper Auto Service ตรวจสอบอีกทีนึง พี่เบนซ์ไล่น้ำมันคอมออกมาตรวจเช็คระบบแล้วเนี่ยทุกอย่างใสแบบใสตกใจมากนะฮะตัวฟิลเตอร์ตัวไส้กรองเนี่ยก็ดำเล็กน้อยเท่านั้นเอง สรุปแล้วคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่รอดเรื่องแอร์ไปฮะตรวจเช็คสภาพไล่น้ำมันคอมไล่ระบบใหม่นั้นจบไปที่ 4,560 บาทเท่านั้นเองแบบเต็มปากเต็มคำนะ step ต่อไปใช้บริการคุณเบนซ์ Secret Code ในการ coding ระบบตัวรถ ซึ่งไม่ใช่การจูนแรงม้า ไม่ใช่การเพิ่มความเร็ว แต่เป็นการปลดล็อกระบบต่างๆ ให้ใช้งานได้เหมาะสมมากขึ้น ไล่มาตั้งแต่ระบบแอร์โค้ดให้เป็นแบบโซนเอเชีย คือแอร์จะเย็นเร็วขึ้น แต่ไม่ทำให้ระบบพังเร็วขึ้นนะฮะ ระบบแอร์หมุนวนกดครั้งเดียวแล้วติดตลอดไม่ต้องคอยกดใหม่ทุกๆ 30 นาที ไฟเลี้ยวปรับจากการตบก้านไฟเลี้ยวเบาๆแล้วไฟเลี้ยวจะเปิด 3 ครั้ง พอโค้ดใหม่แล้วไฟเลี้ยวจะเปิด 5 ครั้ง รถคันหลังจะได้มองไฟเลี้ยวเราได้ทัน ใครสนใจก็ตามรอยไปใช้บริการกับ Secret Codes ได้ในราคาเพียง 4,500 บาท ในส่วนของภายนอกนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับรอยครูดอะไรรอบคันเดี๋ยวเราก็ไปนั่งเก็บเอา แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าของอยากจะให้เราทำเพิ่มเติมคือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว e-class ใช่ไหมครับตัวไฟรวมที่เป็นดาวลอยกระจังหน้าธรรมดา ท่านเจ้าของรถอยากจะได้เป็นกระจังดาวนะฮะเป็นพวก Edition E หรือพวก AMG ซึ่งอันเนี้ยจะต้องรู้ไว้ก่อนว่าตัว e-class ไฟรวมที่เป็นดาวลอยนั้น ตัวกระจังจะเป็นขอบอลูมิเนียมนะครับติดอยู่กับกันชนหน้า ในขณะที่เกิดตัวที่เป็นกระจังดาวมาจากโรงงานเนี่ยตัวกันชนจะเป็นคนละทรงฮะคือตัวเนื้อพลาสติกของกันชนเนี่ยมันจะครอบมาโดยรอบ แล้วเว้นรูกระจังตรงกลางไว้เฉยๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำกระจังดาวได้มีหลาย option ครับ อันดับแรกเลยคือเปลี่ยนกันชนใหม่ครับ เป็นกันชน AMG ก็ได้ Edition E ก็ได้ที่เป็นกระจังดาวมาในตัว คือตรงนี้จะเป็นขอบพลาสติก หรือว่าจะใส่เป็นชุดแต่ง E63 นู่นนั่นนี่ใดๆก็ตามนะฮะ ทุกอย่างนั้นคือการออกทะเลไปไกลมากกว่าการต้องกระจังดาว solution หนึ่งที่ผมเสนอให้จากท่านเจ้าของรถคือว่าเราสั่งกระจังไต้หวันที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนกระจังดาวรุ่นนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเขาจะถอดตรงนี้ออกมาทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นตัวใหม่ที่เป็นกระจังดาว แล้วตรงขอบเนี้ยนะฮะ เขาจะเว้นเป็นพลาสติกไว้ให้ แล้วเราก็จัดการพ่นสีเดียวกับตัวรถ ประกอบเข้าไปก็เรียกว่าเป็นวิธีการทำที่ถูกที่สุดที่เราคิดได้ณตอนนี้นะครับตัวกระจังเนี่ยซื้อจาก TRC จุฬานะครับมา 9,800 บาท แล้วก็คันนี้มีอาการสีเพี้ยนมานะครับกันชนแก้มฝากระโปรงประตูเนี่ยมันจะสีผิดเฉดกันบ้างเล็กน้อย ก็จัดการไล่เก็บสีให้เสมอกันทั้งคัน เบ็ดเสร็จงานตัวถังจบไปทั้งสิ้น 24,400 บาท ปิดจบที่ B Clean กรุงเทพกรีฑาเหมือนเคยด้วยสูตรกำจัดกลิ่นรถเก่าอีกแล้วนะฮะทำความสะอาดภายในฟอกเบาะซักพรมทำความสะอาดฝาท้าย เสร็จแล้วก็ล้างห้องเครื่องให้ใหม่เอี่ยมทำ car detailing จบไปเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง รถสะอาดใสสวยงามพร้อมส่งให้กับ PFC เจ้าของรถ เครื่องยนต์นะก็เบาๆอย่างที่เห็น M274 นั้นเป็นเครื่องที่ดูแลค่อนข้างง่าย ปัญหาต่างๆนั้นไม่ค่อยมีครับ e200 ไฟรวมเล่นง่ายเล่นได้ ถ้าหากเทียบกับ e-class ตัวไฟแยกที่ใช้เครื่องตัวเก่าคือ M271 Evo ปัญหาเฟือง Advance หรือว่าเฟืองแคม ปัญหาสกรูแป๊บเทอร์โบ แล้วก็ปัญหากล่อง ECU ที่ชอบรวนนั้นเจ้า E-Class ไฟแยกเครื่อง M274 ไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ เรียกว่าแทบไม่ค่อยได้ทำเลยก็ว่าได้ แต่จุดที่ควรจะตรวจสอบเนี่ยไล่มาตั้งแต่ระบบท่อน้ำท่อยางต่างๆ ประเก็นฐานกรองที่มีออยเครื่องติดอยู่ ระบบเทอร์โบ เช็ครั่วซึมต่างๆ ถ้าเป็นไปได้ควรจะไล่น้ำหม้อน้ำตัวหม้อน้ำแผงรังผึ้งต่างๆ ถ้าอายุเยอะแล้ว อยากจะประหยัดก็ล้างทำความสะอาดด้านนอก อยากจะสบายใจก็หาเปลี่ยนใหม่เอาได้ จะของแท้หรือของ after market ได้ทั้งนั้น ถ้าหากเป็นอะไหล่ทดแทนพวก after market ในมุมของผม แน่นอนจะต้องเป็นแบรนด์เยอรมัน อาจจะผลิตในจีน แต่ด้วย QC ของแบรนด์เยอรมัน แล้วก็เทคโนโลยีของแบรนด์เยอรมันนั้น ให้ความสบายใจกับผมมากกว่า ส่วนที่จะเจอหนักจริงๆ คือช่วงล่างฮะ ช่วงล่างรถ Mercedes-Benz นั้นต้องบอกว่าออกแบบมาดีมาก ทุกอย่างมีขนาดใหญ่ ซับแรงสะเทือนได้ดีในความเร็วต่ำ ทรงตัวได้อย่างมั่นคงในความเร็วสูง และถ้าเกิดช่วงล่างท่านเริ่มมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอาการหนักนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเริ่ม เพราะถ้าเกิดช่วงล่างรถ Mercedes-Benz เนี่ย เพิ่งเริ่มไม่ดีลูกหมากเริ่มร้าวเริ่มแตกนั้นอาการท่านจะไม่มี นอกจากท่านจะเป็นคนที่จับอาการรถได้จริงๆเวลาขับว่ามันเอ๊ะมันไม่มั่นคงเหมือนเดิม เอ๊ะเลี้ยวแล้วมันไม่คมเท่าเดิม หรือว่าเอ๊ะวิ่งรูดรางรถไฟแล้วมันไม่ firm เหมือนเดิม แต่เสียงก๊อกแก๊กแก๊กนั้นเขาจะยังไม่ค่อยมี ทุกๆรอบในการถ่ายน้ำมันเครื่องคือ 8,000 ถึง 10,000 กิโลนั้น ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ยกตรวจสอบ ถ้าเกิดชิ้นไหนเริ่มร้าว ใช้คำว่าร้าวนะครับยังไม่แตก แนะนำให้เปลี่ยนไปก่อน เพราะว่าระบบช่วงล่างรถยุโรปแบบนี้นั้น การรับแรงต่างๆ บนตัวรถมันจะกระจายออกไปยังตัวอื่นๆ ถ้าเกิดตัวนี้ร้าวแล้วมันรับแรงได้ไม่เต็มที่แรงจะถูกส่งผ่านไปยังลูกหมากชิ้นอื่นๆ ลูกหมากชิ้นอื่นๆนั้นก็จะต้องรับแรงมากกว่าปกติ จะทำให้เสียเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสนะฮะคิดว่าให้ฉันเก็บเงินซ่อมเป็นรอบๆ หรือว่าซ่อมใหญ่เหมือนที่ผมทำนั้น ขับไปครับ พอมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักก็ยกฮะแล้วก็ทำยกแพเหมือนคันนี้รถของท่านจะกลับมาได้ feeling คล้ายป้ายแดงที่สุด E200 ไมล์แสนกิโลคันนี้นั้น การซ่อมบำรุงไม่ได้ยุ่งยากมากมายนัก แต่ด้วยอายุด้วยปีรถด้วยใดๆก็ตาม ช่วงล่างจะเป็นจุดที่เราต้องทำเยอะหน่อย ส่วนตัวเครื่องยนต์นั้นแทบไม่มีอะไร ซ่อมเก็บชุดใหญ่แบบผมที่เรียกว่าซ่อมแบบศาสตร์ อะไรที่เสียก็เปลี่ยน อะไรที่เหมือนกำลังจะเสียก็เปลี่ยน เก็บงานภายนอก เก็บงานภายในเช็คแอร์ทำ coding เพิ่ม entertainment ปิดจบที่ car detailing จบไปทั้งสิ้น 294,190 บาท เท่านั้นเอง ที่สำคัญนั้นคลิปนี้เพื่อนๆคงจะเห็นและคงจะได้ความรู้ไปบ้างนะฮะสำหรับคนที่เป็นตัว Elegant อยากได้กระจังหน้าดาวนั้น จะต้องทำอย่างไรแล้วงบประมาณเท่าไหร่ สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาจะปั้นหรือว่าไม่สะดวกจะปั้นเองสามารถใช้บริการปั้นของผมได้แบบมีค่าใช้จ่ายทักไลน์@artart ซึ่ง1สัปดาห์จะมียิงคลิปให้ท่าน2คลิปถ้าเกิดท่านรำคาญทัก inbox Facebook Fanpage จะเหมาะสมกับท่านมากกว่าส่วนคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะส่งการบ้านรถรุ่นไหนกันอีกหรือว่าใครอยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเคยครับวันนี้ลาก่อนสวัสดี บาย